ตอนเด็กดูไมเคิลแจ็คสันดูที่บ้านมีวิดีโอไมเคิลแล้วก็ เต้นตามเลยทำ moonwalk ได้ก็แบบเฮ้ย แม่งโคตรเท่ <laughs> เจ้าแรกก็เริ่มเต้นมาตลอดเลยทีนี้ตอนนี้ก็19
อืม
ปีก็คือแต่ถามว่าจริงๆแล้วทำไมมันยังคึกอยู่ คือแม่งสนุกเว้ยเพื่อน มันสนุกในแต่ละช่วงของมันจะมีความสนุกที่แตกต่างกัน
อ่า
อย่างตอนเราเป็นเด็กคือทุกอย่างแม่งใหม่
อือฮึ
fresh พอถึงจุดหนึ่งเราคนรู้จักเราเยอะแล้วเราก็เริ่มอยากจะแชร์เราก็เริ่มเดินทางไปนู่นไปนี่ไปเจอคนไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เฮ้ยเด็กแม่งเอาอ่ะเราโดดลงไปเลยเฮ้ยเรายังไหวเราโดดลงไปเลยแม่งมัน
อืมอืมอืม <laughs>
พอเห็นอะไรเฟี้ยวแล้วทำหมดเลย
อืม
popping locking b-boy house มีบ้าง hip hop มีบ้าง ที่มีบ้างเพราะว่าไม่มีเวลาฝึกแล้ว <laughs> มีจริงเคยแวะไป krump ด้วยอ่ะจริงจัง อะไรที่เข้ามาใหม่เอาหมดอ่ะ อย่างตอนนี้ชัดเจนก็จะเป็น rock dance นะ ถามมันช่วยไหม ช่วยมากเพราะว่า พอเราได้เอาร่างกายไป ใช้กับหลายๆมิติ และไอ้มิติที่เราแบบคุ้นเคยอย่างบีบอยเราทำบ่อยสุดใช่ไหม มันก็จะเอามา adapt ในตัวของมันเองเลย แล้วอย่าง pioneer ที่เราแบบ ชอบกรี๊ดๆอย่าง Mr. Wiggle Storm Ducky เคนนี่เนี่ยเขาไม่ได้เต้นแค่ B-boy อย่างพวกนี้เขาจะแบบ เต้นหลายสไตล์มากแล้ว เราเห็นอย่างนั้นตั้งแต่แรกๆอ่ะตั้งแต่เต้นปีแรกๆเราจะรู้สึกแบบเฮ้ย เท่ว่ะ ก็ ไปผับแคบๆก็ยืน popping มันก็เป็นอะไรที่เราแบบ เป็นเหมือนมีเครื่องมือหลายอย่างอ่ะมันก็ช่วยได้ แล้ว อย่างเงี้ย พอได้ popping มา กับ B-boy เราก็จะมานั่ง ไอ้ช่วงที่เรา create ท่าอย่างที่เราเวลาเราสร้าง originality อย่างเงี้ย เราจะมานั่งคิดว่า กูจะทำท่านี้ยังไงให้ไม่เหมือนคนอื่น ทีเนี้ย เราจะเอาความรู้ที่เรามีจากตรงอื่นมาแซมแล้วมาแทรกมาแซม มาแจมแล้วจะมีแบบ boogaloo drop ไป windmill อะไรเงี้ยก็จะมีเห็นกันอยู่ popping แล้วก็ wave ขึ้นมา wave drop ก็เนี่ยมันได้แรงบันดาลใจหลายอย่างใช่ ทีนี้ถ้าเราแบบอยากจะ add อะไรเข้ามาเพิ่มบางทีเราก็ต้องศึกษามันหน่อย ไอการศึกษานี่แหละมันจะต้องใช้ความชอบเพราะมันจะเสียเวลามันนิดนึง ร้าน CD Warehouse เนี่ยมันจะมี New Release ที่เป็น CD แล้วก็มีหูฟังให้เราเข้าไปฟังแล้วก็ไปยืนฟังเพลง อยู่ได้เป็นวันๆเลยเพราะว่าไปนั่งฟังเพลงฟรีอ่ะพูดง่ายๆสมัยก่อนไม่มี MP3 เราก็ไปฟังเพลง Eminem เราได้ผ่านการฟังเพลงมาเยอะ ตอนเราเริ่มเต้นเราฝึกเพราะมุกมันอยู่แล้วถูกไหมล่ะ แต่ถ้ามีไอ้ตรงนี้ด้วยอ่ะแม่งเหมือน complete b-boy มันดูแบบ เฮ้ย <coughs> มันดูแบบเชี่ยไม่เท่ มันไม่ได้แค่มาแบบอย่างเงี้ยเหวี่ยงแล้วก็ จบไปอ่ะ ตรงนั้นเลยเข้าใจ แล้วพอเต้นมาเรื่อยๆเรารู้สึกว่า music is the weapon in battle บางคนอาวุธคือท่าถูกไหม ก็ต้องมีท่าโหดท่านู้นท่านี้ แต่ถ้าอาวุธมึงคือเพลงอ่ะ <laughs> ถ้าอาวุธดูเป็นเพลงอ่ะซึ่งทุกงานต้องเปิดเพลง อาวุธมึงก็ infinity ไงนึกออกว่า บางทีเราเป็นนักเต้นเราไม่ต้องคิดว่าเราเป็นนักเต้นเราคิดว่าเราเป็นนักดนตรี บีบอยมันยาก มึงจะต้อง take care power move take care energy footwork หลายๆอย่าง ชอบ attitude B-boy B-boy keep it real เหมือนวิกเกอร์บอกมันง่ายๆสบายไม่ต้องอะไร ไปถึงฟอร์แล้วก็ เปิดเพลงเต้นเลย สกปรกได้ ใส่รองเท้าอะไรก็ได้ แล้วก็ คุยอะไรก็ได้ผู้ชายผู้หญิง เด็กผู้ใหญ่มัน ทำให้รู้สึกว่าอันนี้แม่งสังคมจริงๆเวลาคนมานั่งเต้นกันมันแบบ เรียวๆอะเรื่องอะไรแบบ เหมือนแบบนักเลงคุยกัน <laughs> อะไรเงี้ยกากเถื่อนๆบีบอยแบบ มองมาแล้วกูแบบสกปรกใช่ กูสกปรกแต่กู windmill ไงกู halo ไอ้เหี้ยแม่งเท่ไม่ค่อยมีค่าอะไร แต่พอเราแต่งตัวดีๆแล้วไปทำอะไรท่าพวกนี้มันดูแพงดูแบบโอ้โห คุณมาจากไหนเนี่ย <laughs> ฮะ พี่อาร์ก็เลยบอกให้เราแต่งตัวดีๆเราไปออกงานนะมันจะดูแพง ก็เราเก่งอยู่แล้วไงก็แต่งตัวนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยแบบ บีบอยมีเสน่ห์กว่าหลายๆอย่างใช่ การซ้อมแบ่งไปตามความต้องการใช้งานพูดง่ายๆ
ประโยชน์ประโยชน์
เราไม่ต้องซ้อมมากแต่ซ้อมสม่ำเสมอก็ได้ผลดีเท่ากับคนที่ซ้อมหนัก ถ้าเรามีเวลาแล้วเราชอบที่จะแบบ อยากจะฟิตเนสบ้างหรือเปลี่ยน บรรยากาศหรือไปวิ่งบ้างถามว่าช่วยไหมช่วย แต่ก็เหมือนกันก็คือต้องจัดระบบให้มันดี มีแนวคิดให้กับน้องๆที่มาเต้นด้วยกันก็คือแบบ เวลาเราออกไปซ้อมหนึ่งครั้ง ถ้าเราพัฒนาขึ้นแค่ 1% หรือแบบ 0.1% ก็ถือว่าสำเร็จแล้ว เพราะว่า หรือออกมาเนี่ยเราได้แบบ transition เล็กๆหนึ่งท่ากลับบ้านเนี่ยมันก็เป็นการพัฒนาเพราะมันไปข้างหน้า คิดแต่ว่าเรา 0.1% ในทุกวันทุกวันทุกวันหลายๆวันคิดดูว่ามันกินกี่เปอร์เซ็นต์ นะถ้าอยาก ออกมาซ้อมก็คือให้แบบ พยายามคิดเรื่องพวกนี้ให้มัน ไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้า ถ้าเป็นยุคก่อน เราไม่เคยเห็นกัน การออกไปก็คือเปิดโลก ไปเปิดโลกว่าที่นี่เขาเต้นแบบนี้ ที่นี่เขาเต้นแบบนี้ ไม่ต้องอะไรเอาแบบว่า แค่เห็นคนทำ six step ดีๆสักคนหนึ่งเราจะรู้เลยว่าไอ้เหี้ย ที่เราทำอยู่มันแบบอ่อนด๋อยมากนึกออกว่ามันช้า ตูดก็ตก ลายก็ไม่สวยคือกูทำอะไรของกูอยู่วะเนี่ยนึกออกปะเราจะมีการแบบเฮ้ยไม่ได้เหี้ยต้องปรับปรุงนึกออกไหม หรือแบบ ไปแล้วแบบ คนนี้แม่งทำล็อกเท่มันแบบ โอ้ คือนี้มันก็เท่แล้ววะ เราก็ทำได้ปะวะมันจะมีความคิดในการที่จะกลับมาพัฒนาตัวเอง ฉะนั้น ออกไปไปเสพไปดู แล้วก็ไปเรียนรู้ คือได้ไปเจอคนเก่งมันก็เลยแบบ รู้สึกแบบ กูไม่พอว่ะกูแบบ เอ้ยกูแม่งช้าไปว่ะไอ้เหี้ยโทมัสกูแม่งไม่ลอยว่ะไอ้เหี้ยแม่ง เดี๋ยวนี้เขา attack one hand แล้วทำอะไรกันอยู่วะอะไรเงี้ยก็นึกออกว่า มันจะมีอะไรวะเนี่ยกลับมาเต็มด้วยคำถามแล้วมันแบบกูต้องซ้อมว่ะเหี้ยกูแม่งยังไม่พอแรกเนี่ยมาถึง cypher ไม่มีใครรู้จักเลยผมลงไปปุ๊บเต้น 3-4 ราวขึ้นมาคนข้างๆสะกิด ยูเจ๋งมาจากไหนวะ Thailand อะไรเงี้ยมึงจะรู้จักกันตรงเนี้ย เนี่ย เขาเรียกว่า unity มันจะมีภาษาอังกฤษที่เขาแบบ kill beat keep beat แล้วก็ right on the beat นะมี3ระดับ kill beat คือคุณรอเดียว อะไรก็ได้แล้วก็ And เนี่ย
อืม
โอเค keep beat โอเคตบมือ
รอแตนรอแตน
แต่ keep beat คือ ตึกตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะอันนี้ไม่หลุดเลยอันนี้คือ
เออ
keep ไปตลอดโอเคก็ตามเพลงได้ดีเยี่ยม แต่ ride on เนี่ยคือเหมือนมึงอ่ะ ขับขี่ไปบนเพลงล่องไปกับมันอ่ะ ตื้อแตนเจตื้อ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 แทนแทนแทนปล่อยบ้างตามบ้างล่องบ้างแถมให้มันบ้าง แซมบ้างบางท่อนไม่มีเพลงกูก็เป็นเพลงให้แม่งบ้างอะไรเงี้ย บางท่อนช้าเราเต้นเร็วบางท่อนเร็วเราเต้นช้าอะไรเงี้ยคือ นี่คือการล่องเพลงมันจะเป็นแบบ มีเทคนิคอีกหลายอย่างคือเปิดเวิร์กช็อปได้เลยอ่ะพูดง่ายๆความกลัวมันบังเกิด จากประสบการณ์ที่ผ่านมาก็คือความรู้ขจัดความกลัว ที่เรากลัวเพราะเราไม่รู้ไง เราไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเก่ง ไอ้ท่าที่เราเห็นเนี่ยเขาฝึกยังไง เขาทำยังไง วิธีการในการ ออกไปในราวเขาทำยังไง เราไม่รู้ ที่เรา ทำกันคือ กูซ้อมมาแบบนี้แล้วก็ ดับเครื่องชนไปเลย องค์ความรู้ที่เราสร้างขึ้นมาเอง แต่ก่อนที่จะมีองค์ความรู้พวกนั้นเราจะต้องมี foundation ก็คือ ท่านี้ มันคืออะไรมันมายังไง เขาเรียกกันว่าอะไร ทำยังไง วิธีทำที่ถูกต้องคือยังไง คือพอมีความรู้อ่ะมันจะไม่กลัวแล้วเวลาเจออะไรเยอะๆมันจะมองออกอ๋อ คุณจะทำโทมัส ถ้ามึงยืนโทมัส มันก็แค่ยืนโทมัส จบตรงนั้น แต่ถ้ามึงจะโทมัสแต่ก่อนหน้าโทมัสมันเป็นแบบ สลับซับซ้อนเหลือเกินแล้วแบบอยู่ๆมันเฮ้ยโทมัสขึ้นมาอะไรเงี้ย มันจะเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย เจ๋งว่ะ บีบอยมันแข่งกันที่ความเจ๋งไง มันไม่ได้แข่งกันที่แบบ พละกำลังความเร็วความอะไรอย่างเดียว กติกาบีบอยนี้ซับซ้อนมากแบบโหดู ในการดูหนึ่งครั้งนี่ ต้อง เกณฑ์แต่ละอย่างต้องพร้อมกันในเวลาเดียวกัน มึงต้องทำสวยด้วยนะ ต้องตรงเพลงด้วยแล้วก็ต้องเฟี้ยวไปอีกฝั่งหนึ่งด้วย ต้องไม่พลาดด้วยในเวลาเดียวกัน in the same time ฉะนั้นถ้าเราไปเต้นแบบคนไม่รู้อะไรเหมือนคนตาบอด ทำไปก็ซ้อมมาก็ทำไป ยาก สู้เขายาก เขารู้อะไรเราต้องรู้เหมือนกัน